ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิง รถ Isuzu นะคะ NPR ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ แรงนะคะขั้นเขาไม้มาใหม่ เพิ่นแต่งรอสวยๆเลยค่ะมื้อนี้ ปะเอาไปเบิงน้ำกันนะคะ พี่น้องเนาะ นี่คันนี้นะคะนะเขาไม่เขามาใหม่ผึ่งมา เอามาแม่ค่ะ สิมาเบิงรถค่ะ
ข่อยกำลังอ่อนซ่อน
ฮะ เกี่ยงคุ้ยพร้อมนะคะเนาะ
อ่อนซ่อนกล้วยอะของ หางงาม หางแพ ราคากับหางถือก
เอ
อืม
อ
อ่อนซ่อนหลาย
จ้ะผู้ใดสนใจคุ้ยก็มาเบิ่งกับเพิ่นได้นะคะเนาะ
อืม เอามา
นี่ค่ะ
มานี่
คันนี้มาใหม่
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับเอา มาพอพี่พอรองมือนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องเอา
ยัง
นะครับบ่บอกหลายยายห้างเขาเรื่องเขาเลยนะครับนำเอา Isuzu NPR นะครับตัว ร้อยยี่สิบ แรงนะครับ ร้อยยี่สิบ นะครับมาฝากพี่ฝากน้องให้อ้ายน้องพิจารณานำกัน คือเหลี่ยมหยาบๆแต่ว่าเตี้ย
อืม
นะครับขั้นนี้โกตุกนะครับอยากนำเสนอนะครับ
สวยมาก
ทุ่มทุนสร้างนะครับ เบิ้งเอาพิจารณาเอานะครับอืมคันว่า นะครับคันว่าบ่มักนะครับ กะ อยู่ซื่อๆคือเกี่ยวทั้งเทิงเออโอ้ยผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเอาไปใส่ไปสอยผู้ลางคนว่าเฮ้ยจักสิเบิ้งจังไดนอกกระจกเออมาหลายอันปานนี้สิข่อยเบิ้งจังไดเออกันส้นกะ
อืม สวย
เตี้ยลากดินลากหญ้าปฏิว่าเอา
อ่าอ่า เบิ่งไกลๆก่อนนะคะ
นะครับมาเบิ่งใกล้ๆน้ำกันนะครับ
อันนี้เป็นชน
พี่น้องนะครับเอา
กระจกค่ะกระจกเพิ่นนะคะ
เป็นกระจกนาซาทั้งสองคู่นะครับ ไฟเล่าหนาจัดมาเต็มนะครับรถคันนี้นะครับ อืมอ่างล่างนะครับ แก้มบนนะครับ แก้มบนนะครับ แก้มบนนี่
ใน
เป็นสแตนเลสนะครับของแท้นะครับบ่แม่นว่าปติกชุบเนี่ยครับเป็นสแตนเลสของแท้นะครับอ่างล่างนะครับหน้ากากนะครับหน้ากากเป็นสแตนเลสนะครับกันส้นนะครับเป็นสแตนเลส นี่มีผ้าใยบัวพร้อมมูเจ้าเห็นบ่นี่เออนะครับ
ผ้าใยบัวก็มีนะคะ
เสาหน่อยติดผ้าใยบัวพร้อมนะครับรถคันนี้ติด power เป็นพวงมาลัย power มีแอร์นะครับมีพวงมาลัย power มีแอร์พร้อมนะครับคอกขึ้นให้ไหม
ค่ะ
นะครับ พี่น้องรถเล่า เป็นรถแล่นกระเบื้องนะครับ เป็นรถแล่นกระเบื้องนะครับ แต่ว่านะครับจากขอนแก่นนะครับพี่น้องกันผู้ใดติดตามโกตุกรถคันนี้โกตุกเอามาขายครั้งที่สองแล้วนะจ๊ะเที่ยที่แรกขายให้อ้ายพีนะครับทางอำเภอนาโพ นะครับ ทางอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เอาไปแล้ว อืม
ค่ะ
ก็เลยว่า เออบนลงร้อยกันจังได้บัว
<laughs>
เออมาเอาไปขายอีกเนี่ยเอาเออเอา กลับไปเอามาเอามาบัดนี้อาจจะมาขายคือเขามันทำซากโกตุกไม่ต้องเอาเขาบ้านนะครับแลนเขาทางผาดบุรีรัมย์เลยนะครับ จัดเต็มเลยเซียวนะครับให้เซียวจัดเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ติดแอร์ให้พร้อม ติด power ให้พร้อมนะครับ พี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับ พี่น้องตามรูปลักษณะของเขานะครับเอาตามแบบฉบับ
อ่ะ
นะครับยางนะครับเป็นแปดสองห้า อาร์ สิบหก นะครับแปดสองห้า อาร์ สิบหก นะครับเด้อเห็นบ่ผ่าเงี้ยบัวโบราณบ่
เห็นเห็นค่ะเห็น
<laughs> นะครับเอาเบิ้ง
นี่ผายายบัวเพิ่นนะคะ
นะครับเบิ้งห้องโดยสารน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
อ่ะ
มากกับหอบประทันในล่างนะครับยังยังยังสกปรกอยู่
โอ้ พอท่านได้ทำความสะอาดให้นะคะ
นะครับแอร์ใช้แอร์นี่ติดไหมบ่ต้องถามมาเย็นเย็นบ่บ่ต้องถามนะครับเพราะว่าติดพึ่งมาติดมาใหม่ใช้คำว่าหนาวครับแอร์ใช้คำว่าหนาวนะครับ
หนาวเลยค่ะ ค่ะแอร์หนาว แอร์หนาวมากค่ะ
เบาะหุ่มใหม่ๆนะครับอันไหนมันขาดมันพังก็เฮ็ดให้ใหม่นะครับเด้อ
จ้ะประมาณนี้นะคะ
นะครับกับประมาณนี้นะครับพี่น้องเบิ้งแล้วเก็บไปพิจารณานะครับอืมนะครับ เออ
อืม
อ่านะครับคอกนะครับคอกนะครับเป็นความยาวห้าเมตรรถคันนี้ความยาวห้าเมตรเป็นตัวท็อปในรุ่นนะครับ เป็นตัวยาวพิเศษความยาวห้าเมตรนะครับเอาบอกพี่บอกน้องก่อนมาเดี๋ยวพี่น้องสีเส้ง
ใช่ค่ะเอาราคา ราคาเท่าไหร่คะ
นะครับรถคันนี้โกตุกเปิดอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับโกตุกเปิดอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทฟังบ่ผิดครับพี่น้อง
สามเก้าห้า
นะครับสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่านะครับมันจะคือแพงเถอะเอามูเจ้าเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเบิ้งเอาพิจารณาเอานะครับเอา ข้างล่างติดไฟแล้วข้างให้สามจุดอันนี้โกตุกคือเป็นไฟใหม่นะพี่น้องนะนะครับเป็นไฟใหม่นะครับใส่ใหม่หมดเลยนะครับพี่น้องเล่าข่างเล่ากันหมาใส่ให้ใหม่หมดนะครับเบอร์ดูถังน้ำมันนะครับ
อืม
ถังน้ำมันบ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับพี่น้อง
อ่ะ อ่ะเรื่องคาซี่นั่นก่อน
เออ
ราคารถ
คัสซีใช้คำว่าสวยมากนะครับใส่คำว่าสวยมากนะครับยังบอลท่านในดามหลังนะครับแหนบเสริมมาให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อย นะครับแหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับอืมอ่ะไว้เลยตะกล่องไว้เลย
อ่ะ
นะครับ เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายเป็น เอฟ แล้วนะครับเป็นบักคำใหญ่แล้วนะครับเฟืองท้ายเป็น เอฟ ใหญ่แล้วนะครับพี่น้องนะครับยางหลังเป็นของแม็กซิสนะครับยางหลังแม็กซิสนะครับโอเคนะครับบังฝุ่นกันสาดนะครับข้างหลังกูตุกจัดให้ไหมอันนี้คือของใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะนะครับนี่คือของใหม่นะครับพี่น้อง ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นของ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งสองข้างนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งสองข้างเลย
อ่ะพื้น
นะครับเป็นพื้นเหล็ก นะครับพื้นเนี่ยเป็นพื้นเหล็กนะครับตรงว่างทีทีนะครับเป็นพื้นเหล็กตรงวางทีหนาสี่คูณสี่นะเอามาเบิ่งตรงตรงรางน้ำกันครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เห็นตรงรางน้ำกันนะครับสาดให้พี่น้องได้เห็นตรงรางนะครับ
ได้ละ
วางอย่างทีจัดนะครับวางอย่างทีจัดเป็นหนาสี่คูณสี่สีชัดบ่ดอกมันมืดนะครับขันบ่ชัดขออภัยได้เด้อ
จ้ะมาเบิ่งตัวจริงนะคะ
นะครับเออเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกะ
กัน
นะครับมาเบิ่งด้วยตาของพี่ของน้องเองมาลองขับเบิ่งเด้อ นะครับอืม ทางนี้นะครับก็คือกันนะครับทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ที่ตกแต่งให้โกตุกจัดเป็นของใหม่นะครับเป็นของใหม่เก่าตลอดเลยพี่น้องอืม นะครับพี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับคัสซี่ใช้คำว่าสวยมาก นะครับคัสซี่สวยมากนะครับอ่ะ ยาวมานะครับมันสียาวเป็นพื้นเหล็กนะครับตรงนี้ตรงรางนี่ที่จัดนะครับตรงตัวขวางนี่ที่จัดนะครับพี่น้องนะครับอ่ะ นี่นะครับกับประมาณนี้นะครับอืมยังบ่ทันได้ทำความสะอาดนะไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับรถพึ่งมาแต่ว่าคนตัวก็อยากนำเสนอ นะครับอ่ะนะครับจอดอยู่อูเก็บงานอยู่หลายมือนะครับสีนี่สาดไหมนะครับกดตุกสาดให้ไหมนะนะครับสีสันในสาดให้ไหมนะครับอืมสีเดิมมันงอกมันโนเป็นตะเบิงล่างกับท่านในล่างนี่ไอ้นะครับขับพาฝนมาเมื่อคืนนี่ นะครับ
อ่ะ
ที่ อ่ะมาเบิ่งเครื่องยนต์น้ำกันนะครับ
เครื่อง
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเปิดหัวก่อน
เดี๋ยว
เออหัวนัก นะครับ อ่ะดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็น สี่ เอช เอฟ นะครับเป็น สี่ เอช เอฟ ของแท้แน่นอนครับอืมรถคันนี้แรกเดิมเดิมที่จดทะเบียนครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเป็น สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสอง ต้องดูเหลี่ยมอีกทีหนึ่งเป็นตัวฝาขาวแท้ห้าง นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับหัว นะครับบ่มีห้อยทะลุปูโป้งนะครับอยู่ครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับใยกันความร้อนนะครับ กาดเครื่องนะครับบางคนเครื่องยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบทุกอย่างทุกชิ้นนะครับอ่ะ นะครับอ่ะ ตากล้องนะครับเบิ้งนะครับแอร์ใหม่นะครับไดเออร์ใหม่แผงร้อนใหม่แผงร้อนแผงเย็นจัดให้ใหม่หมดนะครับอันนี้คือเป็นของใหม่ได้เด้อ นะครับ power นะครับ power ก็เป็นของใหม่นะครับ power เนี่ยเป็นของใหม่ให้กันครับพี่น้องนะครับใส่ให้ใหม่นะครับคือจัดเต็มมาเลย นะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งมาราคามันกระโดดไปนะครับจาก สามต้นต้นไปหอดสามกลางๆแก่ๆนี่มันหมายถึงว่าอย่างนะครับมันเป็นอย่างคือแพงแท้พี่น้องเบิ้งองค์ประกอบของเขานะครับจุดแต่งในองค์ประกอบของเขานะครับอืม เขาแต่งมาเพื่อการใส่ประโยชน์โดยตรงเลยครับเด้อบ่แม่นว่าแต่งเพื่อความรออย่างเดียวนะครับแอร์ความแอร์กับความไม่นะครับค่อยแอร์ค่อยเย็นค่อยห่อนนี่ยังของไม่มัดนะครับ แต่งให้พี่ให้น้องได้ใส่นะครับเบรกมาตรฐาน นะครับเสริมหมอลมให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อยนะเอา
อ่ะ อ่ะฟังเสียง
มาฟังเสียงน้ำกัน นะครับ แล้วกล่องมาทางนี้ก็ได้เกียร
อ่ะ ทางไหนล่ะ
นะครับ
อ่ะ
ให้พี่น้องได้เห็น นะครับความแอร์น้ำกันนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า นะครับความแอร์ใหม่ นะครับความแอร์น่าจะเป็นเดนโซ่นะครับเดนโซ่ปะเออ
อ่าตอนนี้
อืม นี่ความแอร์ไม่เหลี่ยมมงมงเลยนะครับความเย็นไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าความหนาวนี่ต้องพิสูจน์
อ่า
นะครับบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเซิร์ฟนะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ เอช เอฟ แบบสี่สูบหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเอา เอาเอาฟังเสียงน้ำกันครับพี่น้อง อ่ะ ครับ อ่ะไปลองได้เห็นน้ำกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับให้พี่ให้น้อง นะครับเอา
อืมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
ไปแน่เนาะจ้า
อ้าวหมอ
<laughs> นี่ค่ะประมาณนี้นะคะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขาโทรกลับนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับโทรกลับ
สวย สวยๆเลยนะคะ
นะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นพ่อเป็นสังเกตนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องได้เห็นสังเกตทั้งนี้ทั้งนั้นกะนะครับ พี่น้องมาลองขับ มาลองสัมผัสลองเบิงนะครับเบรกเป็นไดคาดเป็นไดนะครับ นะครับ พี่น้องมาลองขับมาทดลองขับนะครับ ราคานะครับ สามารถเว่าจะพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่านะครับเอาเดี๋ยวโกตุขออนุญาตเอาเบอร์ลงเอาเอาหัวลง
ค่ะ หัวลงก่อนนะคะเนาะ
ครับ นะครับพ่อใส่พ่อสอยนะครับ พ่อปาดหนึ่งปาดแกงนะครับบ้านโกตุกกะเอิญสิว่าพ่อปาดหนึ่งปาดแกงอยู่ดอกนะครับสำหรับผู้ชื่นชอบว่ารถแต่งให้แล้วนะครับ
ได้แล้วค่ะ
พี่น้องว่ามันรอแล้วนะครับพ่อเบิ้งแล้วนะครับ
อืม
เอาไปกะผู้ลางคนมันบ่คือกันนะครับความคิดของคนอยากได้เดิมๆนะครับ อยากได้เดิมๆแต่ว่าเป็นเอฟเด้ออ้าวหมูเจ้าเดิมๆมันคือเป็นเอฟ เดิมๆมันสิบ่มีเอฟพี่น้องเออพี่น้องบางคนอาจอยากได้เดิมๆแต่ว่ามันเป็นเฟืองเอฟข่อยก็ปวดสมองน้ำหมูเจ้าคือกัน
ค่ะ
นะครับเอ้า นะครับผู้ใดสนจิตสนใจ
อ่ะ
อยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับมาท่องหลักทดลองครับตัวจริงนะครับ
ติดต่อจังไดค่ะ
ติดต่อมาที่ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับไอ้นะครับ โอ้ ตกไปบ้านหมูเจ้า ฝน
สิตกแนวสู่บ้านละมั้งปานนี้
เตี้ย ยักแล้วอาเจียวบ่ท่านได้ตกอืม
ค่ะ
นะครับสนจิตสนใจกับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับเด้อนะครับเอาบ้านอยู่อูเศร้าโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพ
บ้าน
หมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปบ่ได้มาบ่ถือกับเกียงกลางมาถามทางนะครับหรือกด จี พี เอส มาที่
ก็
อู่โกตุกเจริญยนต์นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับไปหามาแวมาผักมาเศร้านะครับเศร้ามีแห้งกินน้ำเย็นน้ำกันเอ้า สำหรับมือนี้นะครับว่าหลายแล้วนะครับเอ้าพ่อพี่พ่อน้องไปเพียงเท่านี้สักก่อนขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับ
สวัสดีค่ะ